ด็อกเตอร์รอยนยืนยัน ยื่นลาออกจากกบอ.ส่งตรงถึงนายกตั้งแต่ สิบเจ็ด เมษายนปลอดประสบแจงไม่มีความขัดแย้ง ย้ำการประมูลเดินหน้าต่อแม้ญี่ปุ่นถอนตัว รวบแล้วเสียเจ้าของร้านขายก๋วยเตี๋ยวอ้างบันดาลโทสะหลังถูกคู่ขาแฉคลิปร่วมเพศลง ยูทูบ ใช้ปืนจุดสามแปดปลิดชีวิตตั้งสติได้คว้ามีดหั่นศพอำพรางคดี เกิดอุบัติเหตุรถบรรทุกพระสงฆ์และสามเณรเมืองตรังพลิกคว่ำลงคูน้ำได้รับบาดเจ็บกว่า ยี่สิบ รูปขณะเมืองกรุงเก่าพระขับเก๋งชนท้ายรถหกล้อพร้อมเจ้าอาวาสมรณภาพสองรูป เคี่ยวข่าวให้ข้น ค้นข่าวให้เข้มกับข่าวข้นคนเนชั่น
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ต้อนรับเข้าสู่ข่าวข้นคนเนชั่นนะครับในช่วงเวลานี้นะครับสามทุ่มสามสิบเก้านาที ช่วงเวลานี้ของเมื่อคืนนี้นะฮะมีพายุฤดูร้อนพัดถล่มหลายจังหวัด
ครับ อืม
นะครับทั้งที่กำแพงเพชรทั้งที่พิษณุโลกนะครับที่หนักหน่อยก็คงจะเป็นที่อุตรดิตถ์นะครับอุตรดิตถ์นี่มีผู้ประสบนะครับ ภัยของพายุ ถล่มรุนแรงเห็นเขาบอกรุนแรงมากในรอบหลายสิบปีนะฮะอันนี้ฟังจากปากคำชาวบ้านนะฮะที่อยู่ที่หมู่สามหมู่หกและหมู่เก้าตำบลน้ำไคล้อำเภอน้ำปาด
ครับ
นะครับจังหวัดอุตรดิตถ์ หลายคนบอกว่าโอ้โหเกิดมาไม่เคยเจอพายุพัดถล่มรุนแรงขนาดนี้นะครับ แล้ววันนี้ทางด้านของจังหวัดนะครับโดยเฉพาะป้องกันภัยจังหวัด ในอำเภอนะครับแล้วก็มี กำลังพลจากจังหวัดทหารบกอุตรดิตถ์เจ้าหน้าที่ตำรวจตระเวนชายแดนที่สามหนึ่งหกน้ำปาด ก็ลงพื้นที่ไปช่วยชาวบ้านนะครับอย่างที่ผมบอกฮะหมู่สามหมู่หกและหมู่เก้านะครับ ซึ่งทางด้านของป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดนะครับคุณสุรชัยทัศกวินนี่บอกว่าประกาศให้ทางจังหวัดเนี่ยได้ประกาศให้ตำบลน้ำไคล้อำเภอน้ำปาดเป็นเขตภัยพิบัติฉุกเฉินกรณีวาตภัยเพราะมีบ้านมีโรงเรียนมีวัดนะครับ ที่เสียหายมาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งเท่าที่ตรวจสอบดูแล้วนะครับมีเสียหายสิ้นเชิงเลยนะแบบทั้งหลังเลยแบบอยู่ไม่ได้เลยหมดสภาพเลยยี่สิบสองหลังนะครับนี่ฮะ แล้วก็มี โรงเรียนโรงเรียนบ้านห้วยแมงศาลาการประเรียนวัดห้วยแมง วัดน้ำไคล้นะครับบ้านเรือนประชาชนอีกมากมาย นี่ครับ
อืม
พายุถล่มมานะฮะ
ครับ
ครับ
ที่ กำแพงเพชรก็มีที่หมู่สี่ตำบลทรงธรรมอำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชรนะครับ เมื่อคืนนี้ก็เจอพายุกระหน่ำเขาบอกว่าโอ้โหเป็นชั่วโมงนะฮะมีลูกเห็บตกด้วย ชาวบ้านที่นั่นคุณคุณชะลอจงแสงบอกว่าเสียงมันดังน่ากลัวมากนะฮะก่อนฝนตกลมพายุหอบเอาหลังคาสังกะสีบ้านของคุณชะลอเนี่ยหลุดออกจากบ้านปลิวไปพร้อมกับสายลมเลยนะฮะ
อืม
นี่ฮะแล้วก็คุณวันเพ็ญนะครับอยู่หมู่บ้านเดียวกันนะครับ ก็บอกว่าพายุลูกเห็บพัดกระหน่ำไม่นานเนี่ยนะครับโรงอิฐ ทั้งโรงก็ยุบลงมาทั้งหลังเสาคอนกรีตทุกต้นหักหมดโครงเหล็กทับลงมาที่กองอิฐซึ่งกำลังเผาอิฐอยู่เสียหายมาก
อืม
นี่ฮะ อันนี้ที่กำแพงเพชร
ครับ แล้วก็ยังมีที่อื่นๆอีกนะฮะ อย่างอยุธยาตอนเย็นเนี่ยนะฮะ
ครับ
ก็ปรากฏว่ามีพายุแรงนะครับ พัดมาในหลายอำเภอนะฮะ ของจังหวัดพระนครศรีอยุธยา โดยเฉพาะอำเภอบางปะอิน วังน้อย แล้วก็บางไทรนะครับ เขาเห็นเลยนะฮะ เป็นพายุลูกเห็บ ก้อนนี่เป็นน้ำแข็งเลย ขนาดประมาณสักเซนหนึ่ง ตกลงมาจากท้องฟ้านะครับ เยอะ แล้วก็ทำให้เกิดอุบัติเหตุรถชนกันต่อเนื่องหลายคันนะครับ ช่วงหลักกิโลเมตรที่หนึ่งถึงยี่สิบ บนถนนสายเอเชียเนี่ยนะฮะ รถยนต์ชนต่อกันไม่ต่ำกว่า สิบห้า คัน ในหลายจุดนะครับ นี่นะฮะ แล้วบางจุดก็มีต้นไม้เนี่ยหักโค่นลงมาด้วย โอ้โห คือบางบางคันเนี่ยเบรกทันแต่คันหลังตามมาเบรกไม่ทัน
ใช่ฮะ
ก็ซัดเข้าไปเลยนี่นะฮะ
ใช่ฮะ ถนนที่อยุธยานี่เป็นถนนที่เล็กมากแคบ
อืม
นะฮะ เจอถนนลื่นเข้าไปอีกนะครับเสร็จเลย
ใช่ครับ
นี่แหละฮะ
สภาพอากาศก็อาจจะมีบางจุดนะครับที่อาจจะมีฝนฟ้าคะนองกระจายอยู่นะครับโดยเฉพาะพายุ
ครับ
ที่มีลมกระโชกแรงนะครับ กรมอุตุนิยมวิทยาเนี่ยพยากรณ์อากาศกรุงเทพและปริมณฑล วันนี้ถึงวันพรุ่งนี้บอกว่าจะมีเมฆเป็นส่วนมากมีฝนฟ้าคะนองกระจายร้อยละสี่สิบมีลมกระโชกแรงบางแห่งส่วนมากทางด้านตะวันออกของภาค อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสี่ถึงสามสิบห้า องศาต่ำสุด ยี่สิบหกถึงยี่สิบเจ็ด องศานะครับ
อืม
เนี่ย
แต่วันนี้เราไม่ได้เชิญชวนท่านผู้ชมติดแท็กเรื่องนี้นะฮะ
ครับ
เราก็พูดถึงนะครับก็ไม่ทราบว่าตอนนี้เนี่ยที่อื่นเป็นยังไงบ้างนะฮะสภาพอากาศในจังหวัดต่างๆนะครับ
อืม
ถ้ามีจังหวัดไหนฝนตกลมแรงก็ถ้า ยังมีโอกาสส่งข้อความนะครับส่งข่าวหรือว่าติด Twitter นะ
ครับ
ก็บอกกล่าวมาทางหน้าจอได้
อืม
นะครับแต่วันนี้เรื่องที่เราจะติดแท็กนั้นก็คือเรื่องของ ที่ทางอะไรอ่ะเขาบุกไปที่ฟาร์มเลี้ยงงูที่ชลบุรีที่สัตหีบ
สัตหีบ ครับ
อ่า
นะฮะใช่ไหมฮะ
ใช่ฮะ
วันนี้นายอำเภอสัตหีบเนี่ยไปเอง
ก็วันนี้มี ใช่
คุณภวัฒน์เลิศมุกดานำเจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบฟาร์มแห่งหนึ่ง
ครับ
อืม
อืม
คือฟาร์มแห่งนี้เนี่ย เป็นที่รู้กันดีในหมู่นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติด้วยนะฮะเพราะว่ามีไกด์เนี่ยนำนักท่องเที่ยวเอเชียเนี่ยไปที่ฟาร์ม
ครับ
เป็นฟาร์มเลี้ยงงูอยู่ที่ หมู่สองตำบลนาจอมเทียนอำเภอสัตหีบนะครับจังหวัดชลบุรีคือมีชาวบ้านเนี่ยเขาร้องเรียนบอกว่าที่นี่เนี่ยมีการครอบครองสัตว์ป่าคุ้มครองที่ไม่ได้รับอนุญาตนะครับพอไปตรวจสอบเจ้าของฟาร์มชื่อนายมิตรอินพิทักษ์ ก็ รับว่าเป็นผู้ดูแลฟาร์ม อยู่บนเนื้อที่ประมาณสองไร่ลักษณะก็เป็นเพิงสังกะสีแบบนี้แล้วก็มีกรงของงูเห่า
อื้อฮือ
กรงของงูเนี่ยทั้งหมดเจ็ดกรงมีงูเห่าเนี่ยนับร้อยตัวนะฮะ งูเหลือมและงูหลามขนาดใหญ่ที่บอกใหญ่คือยาวประมาณห้าเมตรหนักประมาณห้าสิบกิโลกรัม ซึ่งเป็นสัตว์ป่าคุ้มครองเนี่ยสี่ตัวก็ยึดเอาไว้เป็นหลักฐานนะครับ แล้วตอนที่ไปเนี่ยนะ
ครับ
มีนักท่องเที่ยวเกาหลีใต้ครับประมาณยี่สิบกว่าคนเนี่ยอยู่
อืม
อืม
ที่ฟาร์มนี้ด้วย
อืม
กำลังทำอะไรฮะกำลังใช้บริการคือเข้าไปดื่ม ไปไปเที่ยวแล้วก็ไปดื่มดีงูดีงูเห่าผสมเหล้า
โอ้โห
อื ม
แล้วก็มีไกด์แบบคอยบรรยายสรรพคุณอะ ว่าดื่มไปแล้วเนี่ยจะจะปึงปังจะเพิ่มพลังทางเพศ
อืม
นี่ฮะโอ้โห
อืม กำลังเลย กำลังดื่มกันเลยใช่ไหมฮะ
กำลังซดเลยฮะ
โอ้โห เกาหลีฮะ
เกาหลีใต้
โอ้
อืม
กินดีงูเห่าผสมผสมเหล้าฮะ
ครับ
โอ้โห นี่ฮะ ซึ่งก็ คนที่ ดูแลฟาร์มนี้ก็คือนายมิตรใช่ไหมฮะ แล้วก็นายมิตรก็ไม่สามารถ นายมิตรอินพิทักษ์ไม่สามารถนำหลักฐานที่ชัดเจนในการครอบครองงูหลามและงูเหลือม ทั้งงูหลามและงูเหลือมเนี่ยเป็นสัตว์ป่าคุ้มครองนะครับ
ครับ
ไม่สามารถนำหลักฐาน มาแสดงให้กับเจ้าหน้าที่ได้ ฉะนั้น นายมิตรอินพิทักษ์ก็ต้องมีความผิด
อืม
นะครับก็ต้องมีความผิดนะครับ
อืม
ซึ่ง ความผิดเนี่ยมันก็มีอยู่นะครับ ห้ามไม่ให้ผู้ใดมีไว้ในครอบครองนะครับ สัตว์ป่าสงวนและสัตว์ป่าคุ้มครอง ยกเว้นสัตว์ป่าชนิดที่กำหนดให้เพาะพันธุ์ได้ตามกฎหมาย
อืม
แต่นี่นี่ไปครอบครองแล้วก็ยังมา เปิดบริการแบบนี้ด้วยนะครับ ก็มีโทษ ส่วนที่ทางฟาร์มเนี่ยจัดให้บริการนักท่องเที่ยว ชาวเกาหลีนะฮะ หรือว่าอื่นๆ กินดีงู กินเลือดงูอะไรเนี่ยครับ ตามความเชื่ออะไรก็แล้วแต่เนี่ย อันนี้ไม่สามารถที่จะเอาความผิดได้นะครับ เพราะว่างูเห่าเนี่ย งูเห่าไม่ใช่สัตว์ป่าคุ้มครอง
อืม
อ๋อ
นะฮะ
อืม
ไม่ใช่สัตว์ป่าคุ้มครอง แล้วก็ชาวเกาหลีที่กำลังซดดีงูอยู่ ซดเลือดงูอยู่ก็ไปเอาผิดเขาไม่ได้
ครับ
โอ้
นี่ฮะ
ทั้งที่เห็นนะเห็นจ่าๆนี่นะ
ใช่ครับ อืม
แล้วเขาก็ไปเจออะไรเจอเนื้องูชำแหละ อยู่ในช่องแข็งตู้เย็นนะฮะ
เออ
เจองูเห่าตากแห้ง งูดอง ไข่งูดอง
อื้อฮือ
ดีงูมันเป็นยังไง
เออไม่รู้
ดีงูมันคือไอ้ถุงน้ำดีหรือเปล่าหรือว่าหรือมันไม่ใช่เลือดงูนี่
ไม่ใช่
ใช่ไหมดีงูไม่ใช่เลือดงูนี่
ครับ
อืม
ไม่ใช่ถุงน้ำดีของงูหรือเปล่า
อืม
นะฮะเราก็ไม่รู้แต่ว่าก็ เคยได้ยินข่าวคราวว่าใช่ไหมมีหลายคนก็นิยม ดื่มนิยมรับประทานโดยเฉพาะในช่วงหน้าหนาว
อืม
เออ
มันจะทำให้ ร้อน นะฮะ
เลอ
อืม
มันจะทำให้ร้อน บางบางคนเขาเขาบอกนะ
อืม
กินเข้าไปแล้วเนี่ยแบบเหงื่อแตกเลย
ดีงูเนี่ยเหรอ
ใช่มันเหมือนกับมันมัน
แล้ว เพิ่มพลัง
มันไปสูบฉีดโลหิตอะไรหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจนะ
อ๋อ แล้วกินกับเหล้าด้วยยิ่งไปกันใหญ่เลย
เออ
เออมันก็เลยยิ่งทำให้ร้อนนะฮะแล้วก็เหมือนกับอะไรสู้ซ่ามั้งคุณธีระในฐานะที่เป็นคนที่มีพลังเยอะเนี่ยมันยังไงฮะก็คือคงไม่เคยรับประทาน
เออ
คือไอ้ของพวกนี้อย่าไปอย่าอย่าไปรับประทาน
เออ
ผมว่ามันไม่ช่วยอะไรนะ
อ่ะแล้วแล้วคุณทำยังไงคุณถึงเป็นคนที่แบบมีพลังขับเคลื่อน
โอ้โหถ้าให้บอก
มาก
มันจะยาวนะ
ดื่มน้ำหมามุ้ยวะ
ฮะ
กลัวกลัวมันจะยาว
ก็ก็สั้นๆสิฮะสั้นๆสิฮะเพราะก็จะได้เป็นวิทยาทานสำหรับท่านอื่นที่ยังคิดว่าไม่รู้ล่ะฉันอยากจะปึงปังฉันก็ต้องไปหาดีงูรับประทานอย่างเดียวมันยังมีทางออกอื่นอีกอย่างเช่นคุณไปทำยังไงล่ะ
เล่ายาก ไม่ไม่เอาอย่างที่หมอเขาบอกไม่ต้องผมบอก
อืม
อะไรล่ะอะไรล่ะ
หมอเขาบอกก็ออกกำลังกายไงออกกำลังกายดูแลสุขภาพให้ดี
โอ้มันกว้างมันกว้าง
เอ้า
มันกว้างเอาแบบเป็นแบบเป็นสูตรอ่ะเป็นสูตรอ่ะเป็นเคล็ดลับอ่ะไอ้นี่มันไม่ใช่เคล็ดลับเนี่ยเขาก็รู้กันออกกำลังกายร่างกายแข็งแรงไม่เอาแบบทานอะไรทานอะไร
ไอ้ไอ้ ไอ้ของพวกนี้มัน ถ้าบอกแล้วมันจะเป็นเคล็ดลับเหรอ บอกแล้วมันจะลับเหรอ
ฮะ ก็ไม่เป็นไรก็เนี่ย
เอาหน้าเอาหน้า
โอ้นี่ห่วงวิชาเนี่ย ห่วงวิชาเนี่ย
เอาหน้า เดี๋ยวค่อยบอก
ไม่เป็นไรครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวผมเดี๋ยวเดี๋ยวไว้ หลังไมค์หรือว่าหลังฉากเดี๋ยวจะพยายามตะล่อมถามให้แล้วได้ความยังไงจะได้มาบอกกล่าวกันนะฮะ
แต่ว่าไม่
จะได้ไม่ต้องไป
ไม่พิสดารนะ
พิสดารหรือเปล่า
ไม่พิสดาร
พิสดารป่ะ เหรอ
พิสดารอะไรล่ะ
ไม่ได้ที่ที่ที่ดื่มที่ทานดื่มหรือทาน มันเป็นอะไร
ก็ก็ธรรมดา
อะไรธรรมดา
ก็หมามุ้ยบ้างอะไร
โอ้โห
อ๋อ
อย่างที่เคยเราเคยเอามา
เลยฮะ
อันนั้นใช้ได้นะ
อ๋อ
อันนั้นอย่างหนึ่งอันนั้นอย่างหนึ่งแต่ว่าได้ข่าวคุณธีระแบบมีหลายหลายตำรับนี่
อันนั้นใช้ได้นะ เอาตำรับเดียวก่อนเอาตำรับเดียวก่อน
<laughs> วันนี้เราก็ติดแท็กเรื่องนี้นะฮะเปิบดีงูนะฮะ
เอา
เปิบดีงูท่านมีความเห็นยังไงก็ก็ลองเอ่อส่งความเห็นมานะ
อืม
ครับ
ครับเอาเราพักกันสักครู่ครับเดี๋ยวกลับมาช่วงหน้าครับ